คำถามฉบับต่อมานะครับ ถามว่าถ้าเราเจอบททดสอบหนักๆแต่คงไม่หนักเท่านบี ก็คือว่าเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ใช่ไหมคะ แต่บางทีก็มีความรู้สึกอยากจะตายมีวิธีอย่างไรที่จะให้เปลี่ยนความคิดนี้นะครับนี่เป็นข้อแรกนะครับคำถาม
อืม
จากฉบับนี้
อยากจะตาย รอพี่น้องอย่าเพิ่งตาย นะ อย่าเพิ่งตายจำให้ขึ้นใจนะครับตายนะได้แต่อย่าฆ่าตัวตาย ตายนะได้นะเพราะไอ้ไอ้ตายเราไม่รู้หรอกเมื่อไหร่พี่น้องอย่าฆ่าตัวตายอาจารย์ฉันไม่แขวนคอตายหรอกพี่น้องแค่กั้นหายใจถ้าตายขึ้นมานั่นคือฆ่าตัวตายนะครับ ฉันไม่เอาแล้วอึด อึดเดียวกับความรู้สึกที่อยากจะตายนั่นคือฆ่าตัวตายเลยนะครับไม่จำเป็นต้องแขวนคอไม่ต้องเป็นต้องกินยาอะไรทั้งสิ้นแค่พี่น้องกั้นหายใจแล้วมันเกิดตายขึ้นมาตอนนั้นบนเนียดที่อยากจะตายคือฆ่าตัวตายด้วยผมบอกกับพี่น้องสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่อีมาน ที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังเพื่อเอาไปตั้งไว้ที่หน้ากระจกวันที่เราท้อสุดๆเดินไปดูตรงนั้น เดินไปดูตรงนั้น คนเนี่ยพี่น้อง อุลามะอธิบายเอาไว้แบบนี้ว่า คนคนหนึ่งจะรู้ตัวเองว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เราต้องผ่านบททดสอบ เราต้องผ่านบททดสอบก่อนเพราะไอ้ปากเราเนี่ยฉันแจ๋วฉันแจ๋วฉันเชื่ออัลลอฮ์ฉันรักอัลลอฮ์แต่เวลาวันเจอบททดสอบเนี่ยอัลลอฮ์หายน่ะแสดงว่าขี้โม้ พอจะเข้าใจไหมจ๊ะ ถามว่า อ้าวผมถามพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ใครไม่เชื่ออัลลอฮ์ยกมือขึ้น ใครไม่รักอัลลอฮ์ยกมือขึ้นใครอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจยกมือขึ้น อ่ะ นึกว่าจะไม่ยกกัน ทุกคนนะบอกว่าเชื่ออัลลอฮ์กันหมดเลยไอตอนนี้เพราะเรายังดีๆเรายังสบายอยู่แต่วันที่เราเจอบททดสอบนั่นต่างหากจะเป็นตัวชี้วัดว่าเรารักอัลลอฮ์ขนาดไหนก็ให้ไปดูนบีอายุบเนี่ยวันที่นบีอายุบเนี่ยเจอบททดสอบนบีอายุบทำยังไงลงสุญูดหรือนบีอายุบอยากจะฆ่าตัวตายแค่พูดว่าอยากจะฆ่าตัวตายนะผิดแล้วพี่น้อง เพราะศาสนาไม่ได้สอนให้เราเอาวิถีชีวิตเราไปฆ่าตัวตายยิ่งเราเจอบททดสอบเนี่ยให้ยิ่งต้องนึกถึงนบีอายุบทำยังไง ไมยัตตะกิลลาฮะญะจะอัลละฮูมัครจา พี่น้องดูป่วยระดับนบีอายุบคิดว่าจะหายไหม ยาอะไรล่ะจะรักษาโรคที่มันมีหนอนออกมาจากร่างกายได้ พี่น้องหาบอกมาให้ผมดูสิยาอะไรที่รักษาโรคนี้ได้ แต่วันที่นบีอายุบลงสุญูดอัลฮัมดุลิลละห์สุดท้ายนบีอายุบหายจากโรคนี้ได้อัลลอฮ์ให้นบีอายุบไปทำอะไร
ดื่มน้ำ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไม่ละเอียดเดี๋ยวพี่น้องไปทำตามแล้วไม่หายมาโทษผมอีก เสร็จเรียบร้อย คนทุกคนเนี่ยเจอบททดสอบให้นึกเลยพี่น้องเพราะผมเคยเจอมาแล้วอาจารย์เอ๋ยบททดสอบนี่มันใหญ่หลวงฉันรับไม่ไหวจริงๆมันก็มีทางเลือกอยู่สองทางรับไม่ไหวพี่น้องก็ฆ่าตัวตาย กับเมื่อเจอบททดสอบอัลฮัมดุลิลละห์หนักขนาดไหนพี่น้องผมเชื่อไม่เกินร้อยปีกับบททดสอบที่เราเจอ แต่ถ้าพี่น้องฆ่าตัวตายพี่น้องจะลำบากแบบไม่มีวันจบสิ้นเลือกเอาเจ้าอันไหนคำว่าร้อยปีที่ผมว่าหมายความว่ายังไงให้เราเจ็บใจเรื่องไหนลำบากใจเรื่องไหนก็ช่างท่านจะอยู่กับเรื่องนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยปี แล้วพี่น้องไปดูนะอุลามะอธิบายเอาไว้สวยงามมากเลยท่านบอกว่าคงไม่มีหรอกใครที่เกิดมาตั้งแต่เกิดจนตายน้ำตาไหลไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว มีไหม บอกว่าสุดๆสุดๆเนี่ยอย่างน้อยที่สุดท่านจะต้องมีโอกาสได้ยิ้มบ้างแต่เราไม่นึกถึงเวลาอัลลอฮ์ให้ยิ้มเรานึกถึงเฉพาะตอนที่เราร้องอย่างเดียว บางคนบอกอาจารย์เอ้ยฉันเนี่ยนะมันไม่มีจะกินมันลำบากพี่น้องนึกถึงปลาวาฬ รู้จักปลาวาฬไหมฮูด ฮูดเนี่ยแปลว่าปลาวาฬไม่มีจะกินไม่มีจะกินพี่น้องรู้ป่ะวันหนึ่งเรากินอาหารเนี่ยกี่กิโล วันหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อไม่น่าเกินสิบโล แต่ฮูดปลาวาฬเนี่ยพี่น้องต้องกินอาหารนะวันละสองสามตันนะครับต่อวัน ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องกินอาหารวันละสองสามตันอย่างปลาวาฬไม่บ่นว่าอยากจะตายทุกวันเนอะ นี่แหละลองเป็นกำลังใจนะถ้าอยากจะตายพี่น้องไปซื้อถังดำน้ำลงไปดูปลาวาฬ นะ